คุณรู้ไหมครับว่ากาแฟเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มากนะครับ มีมูลค่าประมาณ 200,000 ล้านเหรียญต่อปี คนดื่มกาแฟเยอะขึ้น ถ้าประเทศไหนที่คนดื่มกาแฟเยอะอยู่แล้วเนี่ย ก็มักจะมีแนวโน้มที่จะดื่มกาแฟแพงขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่ากาแฟเนี่ยกว่าจะมาเป็นเครื่องดื่มที่อยู่ในมือเราเนี่ย มันผ่านขั้นตอนไหนมาบ้าง แล้วแต่ละคนเขาได้เงินกันเท่าไหร่นะฮะ วันนี้เอาข้อมูลมาแจกแจงให้ฟังกันเลย เริ่มต้นจากการปลูกข้อมูลจาก International Coffee Organization นะฮะ ICO เนี่ยบอกว่ากาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยคิดคร่าวๆประมาณ2เหรียญ80 ก็คือ 280 เซนต์นั่นเองคิดอย่างนี้นะ แต่ว่าคนปลูกเนี่ยได้ 7 เซนต์นะฮะ 7 จาก 280 ประเทศที่ปลูกกาแฟเยอะที่สุดอันดับหนึ่งก็คือบราซิลนะครับ 37.5% ของปริมาณ กาแฟ อันดับที่ 2 คือเวียดนาม นะฮะ 17.4% อันดับ 2 ผมว่าหลายท่านอาจจะไม่ค่อยผมไม่ทราบนะ ผมก็ไม่รู้ว่ากาแฟเวียดนามเขาปลูกกาแฟเป็นอันดับ 2 ของโลกเลยทีเดียว อันดับที่ 3 คือโคลัมเบีย นะฮะ 8% อันดับที่ 4 คืออินโดนีเซียครับ 5.6% อันดับที่ 5 คือเอธิโอเปีย 4.4% อันดับที่ 6 คือฮอนดูรัสนะฮะ 4.2% อันดับที่ 7 คืออินเดีย 3.5% นะครับ อันดับที่ 8 คืออูกันดานะครับ 2.7% แล้วก็ 9 ก็คือเปรู 2.5% ส่วนที่เหลือรวมกันทั้งหมดบนโลกนี้ปลูก 14.2% ดังนั้นบราซิลกับเวียดนามเนี่ยจึงเป็น 2 แหล่งเพาะปลูกสำคัญนะครับของกาแฟ ขั้นที่ 2 ก็ส่งออก นะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ย จะมี เงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย16 เซนต์ต่อแก้วโดยประมาณนะครับ กาแฟจะถูก แพ็คนะฮะกาแฟเม็ดเนี่ยนะฮะจะถูกแพ็คใน กระสอบนะครับ แล้วก็ถูกส่งไปหลากหลายที่นะครับ ในปี 2018 นะฮะมีกาแฟทั้งหมด 7.2 ล้านตัน นะครับซึ่งมีมูลค่า 19,200 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยถูกส่งไปทั่วโลก ทีนี้กาแฟมันเป็นเวลาส่งออกไปเป็นเมล็ดกาแฟเนี่ยมันมีค่าอะไรบ้างนะครับ Export Markup ก็คือคนส่งออกเนี่ยจะได้ 14 เซนต์นะฮะจาก 16 เซนต์ แล้วก็คนที่ Import เนี่ยจะได้ 1 เซนต์ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะถูกแบ่งกันระหว่างที่เก็บนะฮะ warehouse logistics พวก shipping ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือขั้นตอนของการคั่วครับ เมล็ดกาแฟเนี่ยมันกลายเป็นสีดำๆได้เพราะว่ามันถูกคั่วถูกไหมฮะคนที่อยู่ในขั้นตอนนี้เนี่ยมีรายได้จากการคั่วกาแฟต่อ1แก้วเนี่ยนะครับประมาณ35เซนต์ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น ค่าใช้จ่ายด้านของ SG&A ก็คือ Sales General and Administration Cost ประมาณ20เซนต์เป็นค่า Packaging สัก3เซนต์เป็นค่าแรงสัก4เซนต์นะฮะ ค่าเบตเตอร์เลตนะฮะอีกประมาณ5เซนต์นะครับเป็นค่า Certificate ค่านู่นค่านี่อะไรเนี่ยก็ที่เหลือนะครับมูลค่าของตลาดกาแฟคั่วเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านเหรียญคน export กาแฟที่คั่วแล้วเนี่ยนะครับอันดับที่1คือสวิตเซอร์แลนด์นะครับตามมาด้วยอิตาลีเยอรมนีฝรั่งเศสแล้วก็เนเธอร์แลนด์ตามลำดับนะครับขั้นตอนที่4เป็นขั้นตอนของการ distribute ละจะถูกกระจายไปนะครับถึงมือผู้บริโภคนะครับขั้นตอนนี้อยู่ที่4เซนต์นะครับ distributor รายใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ Nestle นั่นเองนะครับ control distribution ถึง 22.3% เลยทีเดียวนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับคือขั้นตอนที่มาถึงมือคุณขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นส่วนแบ่งเนี่ยอยู่ที่2เหรียญ17เซนต์พูดง่ายๆคือว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยมาอยู่ในขั้นตอนนี้แหละครับขั้นตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นค่า mark up ประมาณ44เซนต์เป็นค่าสถานที่ค่าเช่าเนี่ย28เซนต์ เป็นค่าแรง59เซนต์เป็นค่า general and admin เนี่ย42เซนต์นะครับ ค่าแก้วกระดาษแก้วพลาสติกแก้วอะไรเนี่ย12เซนต์เป็นค่าฝาเนี่ย5เซนต์เป็นค่าพวกอาจจะมีสติ๊กเกอร์มีหลอดมีอะไรพวกนี้เนี่ยอีก2เซนต์แล้วก็เป็นค่า condiment ต่างๆเนี่ยอีก5เซนต์ เป็นค่า marketing 8เซนต์ ค่าน้ำค่าไฟ7เซนต์รวมแล้ว2เหรียญ80เซนต์อันนี้เป็นกาแฟขนาด16ออนซ์กาแฟขนาดมาตรฐานนะฮะ ทุกวันนี้เนี่ยกาแฟเป็นเครื่องดื่มที่มีคนดื่มลำดับที่4ของโลกในทุกๆนาทีมีกาแฟถูกดื่ม 2.3 ล้านแก้วทั่วโลกข้อมูลพวกนี้ผมว่ารู้ไว้นี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับฟังแล้วก็สนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะฮะ